10 สิ่งที่ทำได้ยากแต่ทำแล้วเปลี่ยนชีวิต ของประสบการณ์คุณ Tim Denning นะครับ ข้อ 1 ทิ้งเพื่อนซี้สมัยเด็กครับ เพราะว่าโตมาแล้วเป็นคน toxic ตัวอย่างคนนี้นะครับก็คือเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เขาคบกันมาตั้งนานเลยครับ แต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ยติดยาแล้วก็คบกับอันธพาลครับ ก็เรียกว่าคบคนพาลนั่นแหละครับ แล้วก็ไปก่อเรื่องจนทำให้คุณทิมเนี่ยเขาเกือบเสียงานเสียการนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่มให้ว่าเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบด้วย 5 คน ถ้าอยากเป็นคนดีเราก็ต้องแวดล้อมด้วยเพื่อนดีๆครับ อยากเป็นคนรวยก็ต้องแวดล้อมด้วยคนที่มีความคิดที่อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะร่ำรวยครับ ข้อ 2 ทำใจจากการเสียเงินก้อนใหญ่ครับ เงินก้อนใหญ่เนี่ยมากถึงขนาดที่ทำให้เราเนี่ยเสียสติได้เลย ก็คือเป็นเงินที่อาจจะเป็นเงินเก็บมาทั้งชีวิต แล้วมันเกิดเสียไปด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม มันทำใจยากครับ อันนี้ผมมีประสบการณ์ตรงนะครับ แต่สุดท้ายครับ เราก็ต้องแค่ยอมรับมันว่าเฮ้ยมันไปแล้วอ่ะ เราก็ move on แล้วก็หาทางใหม่ อย่างบางคนนะครับ เคยเสียไปกับธุรกิจหรือการลงทุน ผมก็เสียไปกับการลงทุนเยอะนะครับ ก็มีเสียไปถึงขนาดว่าแบบเรียกว่าหมดตัวเลยก็มี แต่แย่กว่านั้นนะครับ บางคนก็เสียให้กับแชร์ลูกโซ่ อย่างคุณทิมเนี่ยแนะนำให้เราคิดว่าถ้าเรามีเงินแล้วเสียมันไปเนี่ยแปลว่าเราสามารถทำเงินในจำนวนเดียวกันนั้นอ่ะกลับคืนมาได้ แล้วก็ด้วยทักษะที่เรามีเนี่ยเราจะทำได้มากกว่าเดิมด้วยครับ ข้อ 3 ครับ การเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ครับ คุณทิมเนี่ยเขาเคยติดโคเคนแล้วก็ติดเหล้านะครับ เนื่องจากขาดความมั่นใจแล้วเป็นโรคซึมเศร้าครับ แล้วก็งานของเขาเนี่ยเป็นงานที่ต้อง ใช้ความคิดมีความเครียดสูงนะครับ เป็นงานอยู่ในธนาคาร ต้องแบบบางทีไป entertain ลูกค้าต้องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เรียกว่าเผาผลาญสุขภาพบ่อยๆ จนเกือบเป็นมะเร็ง สุดท้ายเนี่ยหมอก็บอกว่าเฮ้ยต้องเลิกเหล้านะเขาก็เลยคิดได้แล้วก็หักดิบเลิกเหล้าแล้วก็เป็นการดื่มน้ำมะนาวแทนนะครับ ข้อ 4 ครับ ปฏิเสธความคาดหวังของสังคมครับ อย่างเคสของคุณทิมเนี่ยเขาบอกว่าคนรอบตัวเขาอยากให้เขาเนี่ยใส่เสื้อผ้าตามแฟชั่น แต่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะสวมเสื้อผ้าในแบบที่เขาต้องการ เหมือนใช้วิธีของสตีฟ จ็อบส์นะครับที่ใส่เสื้อเหมือนกันทุกวัน ผมอ่านตรงนี้ก็นึกถึงในเรื่องหนึ่งของสังคมไทยนะครับ ที่หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าการมีบ้านมีรถใหญ่ๆเนี่ยหรือว่ามีชีวิตที่ดูหรูเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วครับมันไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับว่าใครเนี่ยจะมองความสุขความสำเร็จเป็นยังไง มันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยากต้องการชีวิตแบบไหน การที่พ่อแม่อยากให้ลูกทำอาชีพ หรือว่าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จยังไงเนี่ย มันก็เป็นความคาดหวังในรูปแบบนึงหรือว่าเป็นการ คาดหวังจากสังคมนะครับ ให้เรากลับมาถามตัวเราเองครับว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนจริงๆ ชีวิตแบบไหนที่เราจะมีความสุขจริงๆ เราก็เลือกเป็นเส้นทางตรงนั้น ผมบอกเลยว่าโดยเฉพาะเคสของพ่อแม่นะครับ ถ้าเราเป็นลูกเนี่ยหรือว่าเราเป็นพ่อแม่ก็ตามนะครับ ไม่ต้องไปบังคับลูก ถ้าเป็นลูกเนี่ยเราก็ตัดสินใจเลือกตามทางตัวเองที่เราต้องการได้เลยครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามีความสุขพ่อแม่เราก็มีความสุขครับ ข้อ5ครับลาออกจากงานที่เงินเดือนสูงๆครับหรือว่าเป็นงานที่มั่นคงคุณทิมเนี่ยก่อนที่เขาจะลาออกจากงานนะครับเขามีรายได้เนี่ยเยอะมากแต่ว่าเขาก็มีการสร้างธุรกิจควบคู่กันกับงานประจำจนตอนสุดท้ายเนี่ยช่วงโควิดระบาดเนี่ยเขาก็ลาออกจากงานนะครับเพื่อนๆเขาคนรอบตัวเขาเนี่ยต่างก็บอกว่าเฮ้ยเพี้ยนหรือเปล่าทำไมลาออกจากงานรู้เปล่าว่าโชคดีขนาดไหนเนี่ยที่ยังมีงานทำนะครับตอนช่วงโควิดแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ลาออกแล้วเขาก็เชื่อว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วปัจจุบันนะครับเขาก็เป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับเกิดแรงผลักดันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกครับ ข้อ6ครับต่อต้านคนเฮงซวยครับ อย่างของเคสนี้นะครับเป็นหัวหน้างานที่นิสัยไม่ดีเป็นคนขี้เกียจแล้วก็บ้าอำนาจครับคุณทิมเนี่ยเขาก็บอกว่า ทุกวันเนี่ยมันเป็นเหมือนหนัง Hunger Game นะครับก็คือแบบมันเหมือนล่ากันทั้งวันนะครับแล้วก็เครียดมากต้องเอาตัวรอดแต่ก็ แบบรู้สึกเป็นทุกข์มากๆเลยนะครับจริงๆเขาก็เล่ารายละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่ผมขอไม่แปลมาดีกว่า <laughs> เพราะฟังแล้วมันก็ไม่รู้สึกดีขึ้นนะครับเอาเป็นว่า เขาเองเนี่ยก็เจอคนที่ไม่ค่อยโอเคนะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกจากงานแล้วก็มาเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองดีกว่าเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะครับเราเลือกเส้นทางที่มันทำให้เรามีความสุขดีกว่าครับข้อ7ครับตัดสินใจมีเวลาว่างให้ตัวเองบ้างไม่ใช่ยุ่งอยู่ตลอดครับ ข้อ8เลิกความสัมพันธ์ที่ไม่ดีครับอย่างเช่นมีแฟนที่คอยคิดลบคอยดึงเราลงพออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยรู้สึกแย่ถ้าเราทำตัวดีนะครับเราก็จะมีคนที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตเราเองครับข้อ9ครับปิดการแจ้งเตือนมือถือครับโอ้โหอันนี้ยากนะครับสำหรับบางคนบางคนเนี่ยเสียสมาธิกับพลังงานไปกับการแจ้งเตือนเยอะมากครับบางที ไลน์เด้งเข้าหรือว่าเฟซแจ้งเตือนมาเนี่ยก็ต้องหยิบโทรศัพท์มาดูแล้วมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยหลุดออกจากโฟกัสการทำงานของเรานะครับอย่างคุณทิมเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็ปิดโทรศัพท์หมดเลยนะครับแม้กระทั่งสายโทรเข้าเนี่ยเขาก็ปิดเสียงเอาไว้คือผมแนะนำว่าอันนี้แล้วแต่เรานะครับเราอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นอย่างวิธีของผมเนี่ยผมก็ตั้งเป็นโทรศัพท์สั่นนะครับแล้วก็ไปวางโทรศัพท์ไว้ที่อื่นตั้งเวลาว่าเฮ้ยเราจะทำงาน25นาทีพัก5นาทีแล้วก็ค่อยมาดูตอนช่วงพักว่ามีข้อความสำคัญอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับ ข้อ10ครับการขอความช่วยเหลือครับงานบางงานเนี่ยมันยากเกินไปยากเกินกำลังเรานะครับกว่าที่เราจะทำได้เนี่ยเราก็ใช้เวลานานหรือบางทีเราอาจจะทำไม่ได้เลยก็ได้แต่หลายคนครับไม่ยอมขอความช่วยเหลือครับเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าไปขอความช่วยเหลือเนี่ยมันเสียหน้าแล้วก็ดูด้อยไม่มีความสามารถแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับการที่เราอดทนทำแล้วก็มีผลลัพธ์แบบชุยๆนะครับไปทำแบบที่เรายอมลุยทำคนเดียวเนี่ยโดยไม่ขอความช่วยเหลือมันมีผลแย่กว่านะครับเพราะว่าผลงานได้ไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราทั้งเหนื่อยแล้วก็เสียเวลาด้วยครับ ก็ถ้าชอบก็ไลค์แชร์คอมเมนต์ติดตามแนะนำกันนะครับ ผมก็นำเคล็ดลับที่ศึกษาแล้วลองมาใช้ได้จริงนะครับ มาเล่าให้ฟังกัน อยากเรียนออนไลน์ประดับความรู้หรือไปใช้ทำธุรกิจตั้งแต่พื้นฐาน เช่นการเปิดบัญชี Gmail โซเชียลไปจนถึงการทำคลิปทำรูป การใช้โซเชียล การใช้แอปต่างๆทำธุรกิจออนไลน์ เข้ากลุ่ม Facebook เรียนรู้ฟรีทักข้อความนะครับ เรียนนวดหน้าเรียวเดนน้ำเหลืองผ่านออนไลน์ ใช้นวดหน้ายกให้ตัวเอง หรือไปทำเป็นอาชีพก็ได้ ในไทยชั่วโมงละพันขึ้น ต่างประเทศ 2,500 ถึง 4,000 คอร์สละ 299 เรียนนวดหน้าที่นี่ได้วิธีขยายตลาดออนไลน์ฟรีๆ ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มที่ไหน สนใจทักข้อความนะครับ ผมก็เล่าเกี่ยวกับการลงทุนธุรกิจออนไลน์ การพัฒนาตัวเอง โค้ชหมูสวัสดีครับ